สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ รอบที่สองในสี่ลาวกันนะคะเพื่อนๆจ๋า สี่ลาวของเรานะคะจะไปสรุปให้ดูวันที่สิบเอ็ดนะคะก่อนไปสรุปเหมือนเดิมนะคะ มาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอโทษขออภัยเนอะพี่น้องบ้านติดถนนนะคะเพื่อนๆจ๋าต้องมีเสียงรบกวนนิดนึงเนาะ โอเคเลยพี่น้องจ๋าจะบอกลายยายห้างพี่ใจสิมาสรุปให้วันที่สิบเอ็ดเด้อค่ะเด้อ วันที่สิบเอ็ดพี่ใจให้เด่นที่เจ็ด แปด เก้านะคะแปดกับสามตัวเดียวกันเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ใหม่เข้ามาต้องฟังช้าๆนะคะเพื่อน แล้วจะได้เลขสวยๆไปเนาะโอเคเราไปดูผลสรุปกันเลยนะคะ ผลสรุปของลาวสตาร์ประจำวันที่สิบเอ็ดเมื่อวานเนาะก็จะเป็นเจ็ด สาม สอง ศูนย์ แปดนะคะเพื่อนๆ สาม สอง สอง สามมีไหมมีนะคะ อยู่ในตัว พี่น้องขี่คอกันมานะสาม สอง สอง สามนะคะ ก็เด่นที่สองนะคะเพื่อนๆแล้วก็ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ตัวกลับนะคะมาด้วยค่ะเด่นทั้งคู่นะคะเด่นแยกรอบมาทั้งคู่นะคะ ส่วนลาว วี ไอ พี นะคะลาว วี ไอ พี ออกหก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หกโอ้โหศูนย์วันนี้พี่ใจไม่มีนะคะแต่ว่า อันนี้อันนี้เนาะจะเป็นหกเนาะเพื่อนๆเพราะว่าพี่ใจไม่ได้ทำให้เนาะมาในหนึ่งนะคะเพื่อนมาในตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ศูนย์ หกเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นอย่างนี้นะพี่ใจลืมเขียนให้นะคะก็ ถือว่าเข้าแต่วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดหนึ่งเนาะเข้าในเลขคงที่นะคะเพื่อนๆจ้ะ โอเคเราข้ามไปเลยนะคะไปมีเข้ามีหลุดเนาะ แล้วก็ไปสามัคคี วี ไอ พี ผลที่ออกห้า หนึ่ง หก สาม ห้า นะคะเพื่อนๆหนึ่ง หกเรามีไหม มีตัวขี่คอพี่น้องเลขพี่น้องนะคะหนึ่ง หก หก หนึ่งตัวกลับนะคะ ตัวกลับเนาะ แล้วก็สาม ห้า ห้า สาม สามเจาะไม่ถึงนะคะเพื่อนๆมี เด่นเฉพาะรอบก็เข้าอีกแล้วนะคะเด่นแยกรอบนะคะ นี่ก็เข้านะคะเพื่อนพี่ใจบอกให้สังเกตด้วย เลขคงที่นะคะเพื่อนๆจ๋าส่วนสามก็มานะแต่ว่าพี่ใจเจาะข้ามนะคะสาม ห้าเนาะ ข้ามไปไปที่สาม หกเลยนะคะแต่มามาหก ห้า เก้า ห้าเนาะข้ามตัวห้าไปนะคะเพื่อนแต่ก็เข้าในเลขตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นสามแล้วก็เลขคงที่ด้วยนะคะเพื่อน ต่อไปลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะผลที่ออกคือแปด เจ็ด เก ก้า หนึ่ง หก แปดมาหลักร้อยนะคะ เจ็ดเก้ามีไหมเจ็ดเก้ามีนะคะเพื่อนๆสีแดงด้วยนะคะ เจ็ดเก้ามานะคะ เนาะ แปดเจ็ดก็มีจับคู่นะคะ เจ็ดมานะ อ่าเจ็ดเก้านะคะแล้วก็หนึ่งหกนะคะหนึ่งหกก็สองเด้งนะศูนย์หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่งนะเพื่อนๆสองเด้งเลยนะคะ อ่ามาด้วยนะคะเลขเด่นเฉพาะรอบก็มาด้วยนะคะ วันนี้เลขเด่นเฉพาะรอบถ้าเพื่อนๆเอาไปจับไปเปรียบเทียบนะคะก็จะได้เยอะเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นะ แล้วก็แปดเจ็ดเก้า มาสามตัวเลยนะคะเลขเด่นมาเข้าสามตัวเรียงกันเลยนะคะ ไม่ใช่เรียงแต่หมายถึงว่ามาหมดเนาะ มาสามตัวนะคะเพื่อนๆ สามตัวเลยนะคะ ตัวโตตัวที่พี่ใจพูดอยู่ประจำนะว่า สามารถจะเอาไปจับเป็นสามตัวก็ได้นะคะ ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี นะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ได้เลขสวยๆไปนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะหยิบจะจับถูกเนาะ ไปต่อของวันที่สิบสองกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า วันที่สิบสองวันนี้พี่ใจลองวางตารางให้ด้วยนะคะเพื่อนๆวางในตารางให้ด้วย เพื่อนๆลองจับดูเนาะ อ่าอาจจะมีโชคได้สามตัวนะ แล้วก็พี่ใจให้เด่นอยู่ที่หนึ่ง สาม เจ็ดนะคะสามกับแปดเป็นเลขพี่น้องคู่กันนะคะเป็นเลขแฝดเลยก็ว่าได้นะคะเพื่อนๆพี่ใจก็วางให้นะคะเจาะตัวเด่นนะคะพี่ใจก็หยิบมาแค่ตัวที่ชอบนะคะเพราะว่า อ่าอาจจะเยอะแต่ในความคิดของพี่ใจถ้าเยอะแล้วถูกนะคะดีกว่าให้น้อยแล้วไม่ถูกเพราะว่าบางที เอฟ ซี พี่น้องบางคนก็ ไม่รู้จะจับตัวไหนเอ่อไม่รู้เอาตัวไหนเนาะพี่ใจก็อยากจะลงให้ในล็อกของหวยลาว หวยลาวของพี่ใจพี่ใจอยากลงให้ทุกตัวนะคะแล้วก็เพื่อนๆ ไปพิจารณาจับเอานะถ้าเกิดสมมุติว่ามันเด่นบนเด่นล่างมันจะได้เด้งเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยล็อกหวยลาวพี่ใจเนี่ย มันจะเข้าตลอดเลยนะคะเพื่อนตลอดชีพนะคะเพราะว่ามันเคยเข้ามาแล้วบนล่างนะคะอย่างสมมุติมันออกสามห้าสามแปดเนี่ยก็คือจะได้เลยอ่าไม่ใช่จะออกสามแปดแล้วพี่ใจทำไมพูดสามห้าสามแปดวันนี้นะคะเพื่อน ทำไมพี่ใจพูดสามห้าสามแปด อ่าพี่ใจติดห้าให้อีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะพี่ใจพูดไปว่าสามห้าสามแปดนะคะ ไม่แน่นะเพื่อนๆไม่แน่นะคะในตารางมีนะในตารางมีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆก็เปรียบเทียบเอาเด่นเฉพาะรอบนะคะไปเปรียบเทียบกับชุด ชุดที่พี่ใจจัดชุดให้อันนี้คือพี่ใจชิดเรียกว่าชุดรวมนะคะชุดรวมแล้วก็เด่นแยกรอบนะคือเด่นแต่ละรอบที่คำนวณออกมาได้เพราะว่าพี่ใจจะให้เพื่อนๆ พี่น้องจับเอาง่ายๆนะว่าเออเด่นแต่ละรอบแล้วก็ไปหยิบเอาในชุดรวมนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีโชคมีลาภกับพี่ใจอีกนะคะวันนี้เฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ